ก็โอเคครับวันนี้เราอยู่กับ Carx Street นะครับผม อยู่กับเกมมือถือที่ยังไม่ลง store ไทยนะ แต่เราจะมาเล่นให้ดูก่อน อันนี้ผมโหลดมาจาก store นอกนะ ก็ภาพโคตรสวยไอ้เหี้ยเกมควยอะไรก็ไม่รู้ภาพสวยชิบหายเลยนะ เราไปลองขี่เลยว่ะ น่าจะรีวิวได้ไม่เกินห้านาทีโทรศัพท์น่าจะพังนะ ภาพแม่งสวยเกิน โอ้เสียงเสียงเสียงท่อ เสียงท่อโคตรเอา โอ้ โอ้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  อันนี้นี่ไม่ได้อยู่ในแผน นี่ไม่ได้อยู่ในแผน โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวไปหาถนนโล่งๆขี่ก่อน
ไอ้นี้ไปกินงานก็กว่าจะข้ามได้เหนื่อย
เดี๋ยวดูแมปก่อนนะ
เขาบอกให้จะเตรียมไว้เนี่ย แต่ร้อยรถ
อืมโซนหลังอะ
ซาซา
ตรงนี้ใช่นะ ต้องเลี้ยวหัวกลับอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ ตาย ฝีมือการขับรถนี่ไม่เป็นรองใคร รถนี่มันแรงจริงๆ ต้องออกถนนหลัง เดี๋ยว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  โอ้โห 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 สะพานน่ะ เดี๋ยวดูดูแมปก่อน โอเค สะพาน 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 ลอง โอ้ เรามาลองถนนก่อนแล้วกัน นะ ลองสักหนึ่งไฟแดง
เนี่ยต้นมะม่วงเนี่ยที่ระยอง
ลองสักหนึ่งไฟแดง โอ้ร้อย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 ยี่ร้อยยี่ร้อยยี่ ร้อยยี่ โอ้ร้อยยี่ร้อยสามร้อยสาม โอ้ ดึงเบรกมือ ดึงเบรกมือ
หนาว
เดี๋ยวหาทางขึ้นวันเวกัน มันขึ้น อ๋อ ถนนหลัง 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 ซอยเมื่อกี้ ไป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  อืม ถนนหลัง ถนนหลัง เดี๋ยวไปลอง ไปลองบน เอ่อ ทางด่วน อืม น่าจะแรง ทางด่วน โอ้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  โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  ลองดิ อืม นี่ขี่ผิดเลนเหรอวะเนี่ย ร้อยสามร้อยสี่ร้อยสี่ ร้อยสี่ไหมร้อยสี่ร้อยสี่ ร้อยสี่แล้วร้อยสี่แล้ว ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหก อือหือเทอร์โบหมด โอ้ยรถแม่งตันแล้วว่ะ ร้อยหกร้อยหก อย่าร้อยร้อยเจ็ดร้อยเจ็ด อืมร้อยเจ็ดร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ด อืมขอร้อยแปดขอร้อยแปด เออมาอย่างงี้ร้อยแปดไปได้อ้ายเหี้ยแม่งก็รอแล้ว โอ้ ใจเย็นเข้าไปรุ่นอู มาอย่างงี้ร้อยแปดไม่น่าไหว เดี๋ยวขี่กลับ อ๋อ อ๋อโหยภาพแม่งสวยจัดเลย เกมอะไรภาพสวยขนาดนี้วะ โอ้แต่ยังไม่ลง store ไทยนะวันนี้ผมโหลดมาจาก store ต่างประเทศ โอ้ไปนี่แหละ ขี่สวนเลนอะ อืม ขี่สวนเลน ขี่สวนเลน อ๋อ ขี่สวนเลน อ๋อ อ๋อ ร้อยสี่ไหมร้อยสี่ไหม อ๋ออัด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  ร้อยสี่แล้วร้อยสี่แล้ว โอ้ ร้อยห้าร้อยห้าร้อยห้า เชี่ยแมปโหลดไม่ทันโอ้ร้อยหกร้อยหกร้อยหกแล้วร้อยหกแล้ว ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง โอ้ ร้อยหกร้อยหก ร้อยหกแล้วร้อยร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ด อ๋อร้อยเจ็ดสิบแล้วร้อยเจ็ดสิบแล้ว โอ้แกนี่ขับรถไม่ดูเลยโอ้ ดึงเบรกมือฮะดึงเบรกมือ โอ้ย โอ้แม่งมันจริง โอ้แต่เครื่องเริ่มแหลกแล้วตอนนี้โอ้โหภาพมันสวยแล้วแบบไอ้นี่เกิน ป้า ไปเลย ไอ้เหี้ยแหลกค้างไอ้เหี้ยค้าง ค้าง ไอ้เหี้ยค้าง โอเค เราก็คงจะต้องจบการรีวิวเกมนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ไม่งั้นเครื่องผมระเบิดแน่ ไว้ค่อยมาเล่นกันตอนเข้า store ไทยแล้วกันนะอันนี้มารีวิวให้ดูเฉยๆนะอืมโคตรมันไอ้ภาพแม่งสวยจริงสวยแบบสวยจัดอะดูดิ ดูดิภาพแม่งสวยจัดอะ โอ้ถ้ามันทำแนว จี ที เอ แล้วภาพอย่างนี้นะโหบอกเลยว่าเกมแม่งดังแน่ ดูดิ เชี่ยภาพแม่งอย่างสวยอะ ถ้าทำแนว จี ที เอ แล้วแบบทำภาพอย่างนี้นะโอ้โห บอกเลยว่าดังดังแน่ๆดังแบบดังจัดเลยแหละ โอ้แล้วดู map ยังใหญ่อะดูดิ โอ้ map ใหญ่จัดเลยนะ ดูโอ้ map ยังใหญ่อะ ดูดิ map ยังใหญ่โคตรเอาเลยวะ โอเคทุกคนเราก็มารีวิวเกมนี้ประมาณนี้แล้วกันนะภาพแม่งโคตรสวยเลยนะและรถก็โคตรแรงนะครับผมใครชอบเล่นเกมแนวรถนะครับผมก็ มาเล่นได้นะครับ เกมนี้ตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ชอบกราฟิกสวยๆนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีไปแล้ว